สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ขอนำท่านผู้ชมมา ชมเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อสร้างเป็นองค์ความรู้ให้แก่ เกษตรกรนะครับที่ ทำการปลูกพริกนะครับ อันนี้จะเป็นพริกพันธุ์จินดานะครับ ท่านจะสังเกตว่า2ต้นนี้นะครับ ก็คือต้นพริกเหมือนกันนะครับ แต่2ต้นนี้เป็นลำต้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ จะสังเกตดูว่า ต้นฝั่งขวา ของหน้าจอที่ท่านดูนะครับ จะมีลำต้นแตกมา2ต้นนะครับ ส่วนต้นฝั่งซ้ายนะครับ จะมีแค่ต้นกระโดงต้นเดียวนะครับ คือต้นเดียวๆนะครับ เรียกว่าต้นกระโดงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นที่มันแตกคู่ออกมานะครับ เราก็มาตั้งข้อสังเกตว่า ทำไมต้นพริกปลูกพร้อมกัน อะไรทุกอย่างพร้อมกันนะฮะ ทำไมถึง ต้นฝั่งขวาจะแตก กิ่งมา2ต้นนะครับเนี่ยนะครับ สาเหตุนะครับ เป็นเพราะว่า พริกแปลงนี้นะครับ ผมได้ ทำการเด็ดยอดนะครับ เมื่อตอน เขามีความสูงประมาณ 10-15 เซนนะครับ ผมก็เด็ดยอดออกนะครับ เด็ดยอดเพื่อที่จะให้ต้นพริกสามารถแตกแขนงออกมานะครับเนี่ยนะครับ ก็คือตัวนี้คือลำต้นนะครับ ตัวนี้คือกิ่งแขนงที่แตกออกมานะครับ เป็น3กิ่งเนี่ยฮะ เท่ากับ สรุปได้ว่าก็คือ ต้นพริก1ต้นนะครับ เราสามารถมีกิ่งแขนงออกมา3ต้นนะครับ มันก็จะทำให้เรา มีผลผลิต หรือมีอัตราการได้ผลผลิตเยอะกว่าต้น เดียวๆซึ่งเป็นต้นนี้นะครับเนี่ยนะฮะจะสังเกตดูนะครับ เนี่ยนะครับ มีแค่นี้นะครับ แต่เราก็ใช้ หลุมปลูกแค่หลุมเดียวครับ เหมือนกับต้นฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ปุ๋ยก็ใช้การ รองพื้นเท่าๆกันนะครับเนี่ยฮะแต่เราสามารถได้ ผลผลิตเยอะกว่าต้นนี้นะครับ ก็เกือบ2เท่านะครับ แต่น่าจะ2เท่าแล้วครับ เพราะว่าดูจากปริมาณกิ่งแล้วนะครับ นี่นะครับ สองแปลงนี้ผมก็จะทดลอง เด็ดยอดและก็ไม่เด็ดยอดนะครับ เนี่ยครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ อย่างต้นนี้ผมไม่ได้เด็ดยอดนะครับ ตอนประมาณ15เซนไม่ได้เด็ดยอดนะครับ พอสูงสัก40เซนเขาก็ ตรงนี้นะครับ จากพื้นมานะครับเนี่ย ประมาณ40เซนนะครับ 40-50 เซนนะครับเขาก็จะแตกแขนงของเขาโดยธรรมชาตินะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ติดดอกแล้วนะครับเนี่ยเริ่มติดดอกแล้วนะครับ เขาก็จะแตกแขนงของเขาโดยธรรมชาตินะครับ ข้อเสียของการแตกแขนงโดยธรรมชาติก็คือ กิ่งง่ามตัวนี้ครับเขาจะอยู่สูงนะครับ อยู่ในระยะที่สูง มันจะทำให้ต้น แข็งแรงน้อยนะครับ ก็คือไม่แข็งแรงเลย ก็คือเราต้องผูกเชือกช่วยแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ผูกเชือกเพื่อประคอง หรือบางท่านก็ใช้ไม้ก็ได้นะครับ แต่ผมเห็นว่ามันเชือกนะครับ เป็นวัสดุที่หาง่ายกว่าไม้นะครับ เนี่ยครับ เขาก็จะแตกแขนง ตรงข้างบนเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ เขาก็แตกแขนงประมาณ 50 เซนนะครับ ซึ่งข้อเสียก็คือ เขาจะไม่สามารถพยุงตัวเองได้ โดยตัวของเขาเองครับเนี่ย ต่างจากต้นนี้นะครับ ต้นนี้เขาก็จะแตกแขนงออกจาก มาจากข้างล่างนะครับเนี่ยครับ เขาก็จะมีฐานรากที่มั่นคงกว่านะครับเนี่ยครับ ต้นนี้นะครับ เด็ดมาตั้งแต่ 10 เซนนะครับ 10-15 เซนนะครับเนี่ยครับ สังเกตดูนะครับ แปลงนี้ก็จะถูกเด็ดมา เนี่ยครับ เนี่ยครับ จะถูกเด็ดมา ส่วนต้นนี้ก็ไม่ได้เด็ดนะครับนี่ครับ เนี่ยต้นนี้ก็จะแตกเองธรรมชาตินะครับ หลายต้นผมก็จะปล่อยให้ แตกเองตามธรรมชาตินะครับ เนี่ยสังเกตดูนะครับ เรามาดูต้นที่เราเด็ดตั้งแต่ตอนเล็กๆนะครับเนี่ยครับอย่างต้นนี้นะครับ เนี่ยครับ ต้นนี้เขาก็จะมีสองกิ่งฮะติดดอกแล้วครับเนี่ย ต้นนี้ก็มีกิ่งเดียวนะครับ แต่เขาก็จะมาแตกยอดข้างบนเหมือนเดิมครับ แต่ข้อเสียก็คือ เขาจะสูงเกินไป แล้วเขาจะแตกกิ่งครับ มันก็จะทำให้น้ำหนักในการพยุงกิ่ง นั้น หนักเกินไปนะครับ ก็มีหลายต้นนะครับที่ไม่ได้เด็ดยอดนะครับ ตั้งแต่แรกนะครับ เนี่ยครับ สังเกตดูนะครับ ฉะนั้นนะครับถ้า ท่านเกษตรกรนะครับ อยากให้พริกของเรา มีผลผลิตที่ เยอะนะครับ แล้วก็ สามารถให้ผลผลิต เยอะ คูณ2คูณ3เท่านะครับ ก็แนะนำให้เด็ดยอดตั้งแต่ เขามีลำต้นประมาณ เนี่ยครับประมาณ 5-10 เซนก็ช่วงนี้นะครับ ประมาณช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการเด็ดนะครับ ก็จะมีแปลงที่ยังเพิ่งลงได้ประมาณ 15 วันนะครับ ยอดเขาก็เนี่ยครับ ครับแปลงนี้นะครับ เนี่ยครับ ต้นนี้แล้วกัน ต้นนี้นะครับก็จะมีความสูงประมาณ ต้นนี้ก็จะมีความสูงประมาณ 20 เซนนะครับ 15-20 นะครับเนี่ยครับ นี่จะเป็นยอดนะครับ เนี่ย เราก็เด็ดยอดตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายครับ เราเด็ดยอดไปเลยครับ เดี๋ยวเขาจะแตกแขนงขึ้นมาใหม่ครับ นี่ครับ เราเด็ดยอดไปเลย เดี๋ยวเขาจะแตกแขนงขึ้นมาเป็น2ต้น3ต้นนะครับ นะครับ อย่างต้นนี้ก็ประมาณ 15 เซนนะครับเนี่ย เราก็เด็ดยอดนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ เด็ดอย่างนี้เลยครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ช่อง ไว้ด้วยนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆทางช่องลง ให้ท่านได้รับชม เป็นคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ